รถราคาไม่ถึง หกแสน บาท กับ Mitsubishi Pajero Sport อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งครับ
With me.
ท่านผู้ชมครับเพื่อนๆครับใครที่กำลังมองหารถ Mitsubishi Pajero Sport นะฮะคันนี้นี่เข้ามาใหม่เลยคันนี้นี่คือรุ่น สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับเป็นปี สองพันสิบหก เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะครับในส่วนของด้านหน้าของรถคันนี้นะครับมีความสวยมีความใสนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนอกจากนั้นกระจังหน้าเนี่ยเขาจะเป็น Diamond Grille Pod แบบนี้มีในส่วนของการตกแต่งแบบโครเมียมนะครับแล้วก็โลโก้นะครับที่เป็นใบพัดสามใบพัดแบบนี้นะครับจากค่าย Mitsubishi เลยกันชนด้านหน้านะครับเป็น grille pod แบบนี้มาพร้อมกับไฟนะครับไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ปรับระดับได้ด้วยมีในส่วนของ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับคันนี้นะครับฟังก์ชันความปลอดภัยจัดเต็มสีแบบ Limited และก็รถเนี่ยมีความคุ้มค่านะครับใครสนใจเนี่ยมาดูต่อได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพของห้องเครื่องกันต่อครับสำหรับรถคันนี้นะครับเปิดห้องเครื่องขึ้นมาดูเลยนะครับเรียกได้ว่าเดิมทุกจุดเลยนะฮะคันนี้ก็มีสภาพสวยนะครับคือด้านหน้านะครับมีสภาพสวยๆเลยนะฮะทุกจุดเลยไม่มีการขยับน็อตเลยนะครับคันนี้ก็เรียกได้ว่ารถบ้านแบบนี้เลยนะภายในห้องเครื่องนะครับเรียกได้ว่าสวยทุกจุดเช่นเดียวกันครับสีแต้มก็อยู่ครบนะฮะไม่เคยมีการชนหนักแน่นอนครับมาดูที่สเปคเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันหน่อยนะครับเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับดีเซลเทอร์โบนะฮะขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแปดสปีดแต่ว่าสามารถทำความสิ้นเปลืองได้ที่ สิบสี่ สิบห้า โลลิตรนะฮะคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทางแล้วก็อัตราแรงม้าแรงบิดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเดินทางไปไหนได้ทุกที่นะขึ้นเขาลงห้วยสบายๆครับล้อแม็กของ Mitsubishi ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับซีรีส์ยางของเขาเป็น สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ยางเดิมแม็กเดิมทุกอย่างเลยนะครับคันนี้ก็เรียกได้ว่าดอกยางเต็มสามารถใช้งานได้อีกนานๆแล้วก็ได้อีกยาวๆเลยครับรถอเนกประสงค์คันนี้นะครับเจ็ดที่นั่งเรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลยนะใครที่ต้องการที่แบบเอาไปใช้งานแบบตั้งแคมป์อะไรเงี้ยฮะสามารถบรรทุกสัมภาระด้านบนได้ด้วยเพราะว่าหลังคาเขามีในส่วนของราวหลังคานะครับติด rack หลังคาได้ด้วยนอกจากนั้นนะครับยังมี Option ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างกระจกมองข้างที่เป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างติดฟิล์มพร้อมรอบคันนะฮะแล้วก็มีกันสาดด้วยมือจับประตูมีระบบ Keyless Go สามารถที่จะเปิดประตูโดยการที่แตะสัมผัสอย่างเดียวก็ได้นะครับคันนี้ Option จะเต็มสภาพสวยนะครับแล้วก็ประวัติสวยๆเลยนะใครสนใจรถคันนี้นะครับก็ไม่ต้องรอนะครับสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า เลยนะเบอร์นี้รีบติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันต่อเลยนะไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี แบบยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังนะสีน้ำตาลมีกล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยเปิดด้านท้ายขึ้นมาดูเลยสภาพด้านท้ายนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือสมบูรณ์แบบนะครับนอกจากนั้นนะครับมีที่นั่งแถวสองที่สามารถพับแล้วก็เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ด้วย นะฮะแล้วก็เอาไว้นั่งได้ด้วยนะครับน็อตด้านหลังนะครับสีเดิมทุกอย่างนะครับเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยแล้วก็ไม่มีการขันน็อตนะฮะคันนี้นะครับการันตีว่าด้านท้ายไม่เคยมีการชนหนักแล้วก็ไม่เคยมีการซ่อมสีมาก่อนเลยครับภายในนะครับออกแบบเป็นโทนสีดำนะครับแล้วก็มีการตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงานะฮะนอกจากนั้นเนี่ยเบาะเนี่ยเป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะครับเดินด้ายตะเข็บสีเทานะครับคันนี้ก็มีความสวยไม่มีแบบเบาะทรุดเบาะชำรุดนะฮะคันนี้ก็เรียกได้ว่านั่งสบายห้องโดยสารกว้างขวางครับหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนมีระบบนำทางสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้และยังดูหนังฟังเพลงได้ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับมีการตั้งค่าการแสดงผลเนี่ยปรับค่าหรือว่าปรับตั้งค่าต่างๆได้ง่ายๆเลยนะฮะระบบนำทางหรือว่าหน้าจอก็เป็นแบบภาษาไทยใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากครับนอกจากนั้นยังมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบ Mitsubishi คันนี้หน้าจอสภาพสวยครับแอร์ปรับอากาศนะครับเป็นแยกอิสระซ้ายขวานะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความเย็นแล้วก็สามารถทำงานแบบอัตโนมัติได้ด้วยรวมถึงหน้าปัดที่เป็นหน้าปัดดิจิตอลไม่มีรอยชำรุดนะฮะสภาพสวยนะครับคันนี้ก็มีแอร์เพดานมาให้สามารถที่จะใช้งานได้ผู้ที่นั่งโดยสารตอนหลังก็ไม่ต้องกังวลครับไม่ต้องกลัวร้อนคันนี้เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนครับเกียร์อัตโนมัติคันนี้นะครับเกียร์อัตโนมัติแปดสปีดไฟฟ้านะครับเน้นในเรื่องของความ smooth การใช้งานความนุ่มนวลนะอัตราการเร่งที่ยอดเยี่ยมนอกจากนั้นนะครับสภาพเกียร์สวยครับแล้วก็มีในส่วนของตัว shift lock นะฮะเอาไว้จอดขวางและเข็นได้ด้วยนะครับคันนี้นะครับเป็นระบบเบรกมือแบบเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับเพื่อนๆฟังก์ชันทันสมัยเน้นในเรื่องของความปลอดภัยรถคันนี้ที่มีประวัติสวยด้วยนะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเจ้าของลำดับเดียวมีในส่วนของตัว book service นะครับที่มีอุปกรณ์อยู่ครบเลยนะหากสนใจรถคันนี้มาดูได้ที่ ONE ทู ออโต้ ของเราเปิดทุกวันทำการครับพวงมาลัยของรถคันนี้นะครับเป็นแบบสี่ก้านแบบนี้นะครับแล้วก็หุ้มหนังนะครับกระชับมือนะครับไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักไม่มีรอยถลอกเลยนะฮะมีแป้น Paddle Shift ด้วยนะครับตรงพวงมาลัยเองมี multifunction แล้วก็ Cruise Control นะสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายคันนี้สภาพสวยนะครับเหมือนใหม่เลยทีเดียวครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน โลสภาพสวยประวัติสวยทุกอย่างเนี่ยองค์ประกอบน่าใช้งานครับใครที่สนใจทักได้เลยครับที่ ONE ทู ออโต้ ครับผมห้องโดยสารแถวสองนะครับก็มีความสวยมีความสมบูรณ์แบบนะครับเบาะหนังนี่คือไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะตรงนี้มีที่เท้าแขนแล้วก็สามารถเป็นที่วางแก้วกาแฟได้ด้วยนอกจากนั้นนะครับที่นั่งแถวสามก็สภาพสมบูรณ์ครับมีจอเพดานให้ด้วยมีแอร์แถวสองแล้วก็แอร์แถวสามครับไม่ต้องกลัวร้อนนะคันนี้ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานครับ คุณผู้ชมครับในด้านราคานะครับสำหรับรถคันนี้แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับเป็นล้านเลยนะคันนี้นี่คือ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ นะครับ จี ที Premium ขับสองสีน้ำตาลรุ่น Limited เลยนะฮะใครที่ต้องการใช้งานคันนี้อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งขึ้นเขาลงห้วยสบายแน่นอนครับกับราคาแบบนี้นะครับ หกแสน มีทอนครับผมและใครต้องการจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะฮะคันนี้ปี สองพั พันสิบหก เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้น หากใครสนใจนะครับต้องการทดลองขับมาได้ที่ ONE ทู ออโต้ เลย รถทุกคันนะครับของ ONE ทู ออโต้ นะครับเรียกได้ว่าการันตีให้เลยว่าเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอน และที่สำคัญนะฮะรถทุกคันครับเราให้ warranty กับคุณลูกค้า สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโล คุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนนะครับคุณใช้รถของ ONE ทู ออโต้ ก็มั่นใจสบายใจนะครับเรียกได้ว่าสามารถใช้ service ในส่วนของ warranty ของเราได้ทั่วประเทศครับและที่สำคัญนะครับรถทุกคันของเรามีการตรวจสภาพรถจากบริษัทชั้นนำไม่ว่าจะเป็นกู Inspection บริษัทชิคบริษัทไมคาตรวจถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดเลยนะตรวจอะไรบ้างก็ตรวจในส่วนของโครงสร้างตัวรถเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างระบบการทำงานไฟฟ้าและก็อื่นๆเลยนะครับตรวจเสร็จแล้วนะครับยังมีใบรับประกันการตรวจสอบด้วยนะครับใครที่เป็นลูกค้าของ ONE ทู ออโต้ หรือว่าซื้อรถ ONE ทู ออโต้ ไปใช้ก็มั่นใจสบายใจ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับของรถคันนี้หรือว่ารถคันอื่นๆนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า เบอร์นี้ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับอยากได้ข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือเว็บไซต์นะโดยเฉพาะเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ทู ออโต้ ดอท คอม ตรงนี้พิมพ์และคลิกเข้ามาได้เลยนะครับมีข้อมูลทุกที่ทุกแบบแล้วก็ในส่วนของรุ่นรถราคารถปีรถเลขไมล์มีหมดเลยนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็มีโปรแกรมการคำนวณค่างวดด้วย ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE ทู ออโต้ ของเราเท่านั้นนะครับ
จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค